จากเหตุการณ์เมื่อเช้านะครับเพื่อนๆอ๋อน้องปวดกับพี่ปื้มไปทางเส้นทางธรรมชาตินะครับ
ใช่มาทารัด ใช่เส้นซาลัด
ปรากฏว่าระหว่างทางเจอหมวกกันน็อกหล่นอยู่นะครับเพื่อนๆตัวอะไรครับ
ไม่ใช่หมวกกันน็อก เต่าตัวใหญ่
ทุกคนวันนี้แม่มาส่งพี่ปลื้ม เจอเต่าตัวใหญ่มาก นี่นะเขากำลังเดินข้ามถนนเต่าตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยที่บ่อบ้านเราเนาะ
ใหญ่กว่าผู้คนอ่ะ
ใหญ่กว่าคนเลยเหรอ มาดูเร็ว
เต่าใหญ่มากๆเลยครับเกิดมาพ่อยังไม่เคยเห็นเต่าธรรมชาติที่ใหญ่ขนาดนี้เลยนะ
ใช่ ใช่แล้วผมก็ไม่เคยเห็นด้วย
จากตอนแรกพ่อเซิร์ชนึกว่าเป็นเต่านาหรือว่าเต่าซิ่งที่เรา เคยเจอนะครับเพื่อนๆ
ที่หลังบ้าน
แล้วพี่ปื้มระวังขานะครับระวังหัวเขาเงี้ยตอนนี้มาเชลกำลังให้ความสนใจมาก เราลองหาข้อมูลใช่เต่านาไหมครับพี่ปื้ม
ไม่
ไม่ใช่นะครับเต่าอะไรครับน้องโปรด
น่าจะเต่าสิ้น
ไม่ใช่เต่าซิ่งแน่นอนครับตอนแรกแม่บอกว่าเจอเต่าอัลดาบ้าพ่อดีใจมาก
เต่าอาราบ้า
แต่ เราลองสังเกตนะครับเต่าอัลดาบ้าจะค่อนข้างกลมกว่านี้ แล้วหัวก็ไม่เหลืองด้วยแต่ตอนนี้พ่อมีโทรศัพท์ให้หนึ่งเครื่องให้พี่ปื้มลอง
เอามา
ลองค้นหาครับ
ปิด
เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการหานะครับกดที่กล้องครับ อ้าวแล้วถ่ายไปที่เต่าครับ อ่าลองให้เขาโผล่หัวหน้าขึ้นมาครับแต่เราลองสังเกตแล้วครับ
เอ๊ะ
หน้าเขาสีออกเหลืองๆนะครับ
ยังไง
หัวเหลืองๆนะ
เฮ้ยมันก็
เล็บเขาสวยมากทุกคนเป็นเต่าที่สมบูรณ์มากทุกคน โชคดีมากเลยที่ไม่มีรถเหยียบนะครับ นี่ไง เต่าอะไรครับ เหมือนไหม ไม่ใช่มั้ง
นี่มันลิ้น
เต่าแต่ไม่ใช่อ่ะไม่เหมือนไม่เหมือน
อ๋อเต่าบัว
เต่าบัวอ่าใช่ไหมเหมือนไหม
เต่าบัว
อ่าเต่าบึงเหลืองหรือว่าเต่าบึงบัว หัวเหลือง หรือว่าเต่าบัวหรือเต่าหม้อสิ่งที่น่าสนใจเขาสามารถโตได้สิบถึงสิบสองกิโลกรัม
เดี๋ยวขอดูอาหาร
อ่าอาหารเขากินอะไรครับผักผลไม้หนอนแมลง
คน
เฮ้ยไม่ใช่แล้วนั่นมันไดโนเสาร์แล้วก็เป็นสัตว์คุ้มครองนะครับห้ามเลี้ยงหงายท้องเขาเพื่อดูความปลอดภัยในใต้ท้องเขาโดนรถเหยียบไหม ให้แม่ช่วยแม่ช่วยหน่อยครับ โอ้
บึบ
ดูใต้ท้องสิครับ
บุบเลย
อุ้ยเล็บเขายาวมาก
เล็บเขายาวมากโอ้
บุบเลยอ่ะ
ดูใต้ท้องสิครับเป็นจุดๆเลยแสดงเขามีอายุเยอะมากเขาเป็นโค้งๆเลยเนาะนี่เป็นโค้งๆเว้าๆนะครับเพื่อนๆเออไม่ได้เรียบนะครับเพื่อนๆหนึ่งดูก้นโอ้โห
ใช่
เล็บเขายาวสวยมาก
ใหญ่
เป็นเต่าที่สภาพสมบูรณ์มากๆครับเพื่อนๆเราไม่สามารถเลี้ยงไว้ ที่อยู่อาศัยได้นะครับตำรวจจับเลยนะครับเพื่อนๆ
จัดที่บ้านได้
อ่า
กระดองเขาสวยมากเลย
กระดองก็สวยมากเงาวิ้งเลยครับเพื่อนๆเงาวิ้งเลยเพื่อนๆเห็นเลขไหมครับเพื่อนๆ
สองสามสี่ห้า
แม่
<laughs>
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ซื้อไปแล้วนะหกใบ
วันนี้เราขอตัดสินใจว่าเราจะไม่ปล่อยใน
พ่อ
บ่อน้ำเรานะครับ
นี่ดูสิพ่อโค้งโค้งกระดองเขา
ใช่สวย
สวย
ความสวยสวยสวยมาก
มากๆเราขอให้นาย
เสียดายครับ
มีอายุยืนกว่านี้เยอะๆเลยนะนำโชค
แม่ยกให้หน่อย
ยกให้หน่อย
พี่ปื้มระวังขาครับระวังเงียบ
แม่แม่เป็นมาดิดินนุ่นไม่ใช่เหรอ แม่ต้องยก
โอ
ขนาดแม่ยังย
ได้อะ
้
โอ้ดินดินดินนุ่น
กหนักเลย
เฉียดสิบโลไหมครับตอนนี้
โอ้ดินดินดินนุ่น
เจ็ดโลได้ไหม
พ่อเกิน
หกถึงเจ็ดโลนะเพราะว่า
หนักมากพ่อเอาตาชั่งมาชั่งกันไหม
แม่ปล่อย แม่ปล่อย
มีไหมมีไหม
มีมีเดี๋ยวไปเอา
กิโลนี้สิบห้ากิโลครับแม่ช่วยด้วยนะระวังครับ
เอ๊ะ ให้แม่ให้แม่ยศให้แม่รถ
หนักจริงครับหนักจริง ใหญ่จริงครับ
ให้แม่ยศ
ใหญ่เท่าตัวน้องโปรดเลยครับ
โอ้ยโคตร
โอ้โห
แปดกิโล
เดี๋ยวพ่อนะ
แปดกิโล
แปดจุด
แปดกิโลสองขีด
แปดจุดสามพ่อแปดจุดสาม
แปดจุดสามขีดใหญ่มาก
แปดสามคุณแปดสามทุกคน
เราไม่บ้านเราไม่ซื้อหวยครับ
ว่าเราไม่ซื้อหวยนะแต่เราบอกคนอื่น
อ่ะปะเราจะไปปล่อยกันบันทึกไว้เป็นสถิติเลยนะครับเราเจอเต่า
โอเค
ใหญ่ที่สุดที่เราเคยเจอเลยนะครับ เพราะเกิดมาสามสิบกว่าปีเพิ่งเคยเจอเต่าธรรมชาติใหญ่เท่านี้เลยนะ
หนักมาก
เฮ้ยใส่นี้ทำไม
<laughs> อ่าได้ครับเราใส่รถดำไปเลย โอ้รถดำรุ่นโบราณเลยอะ รถดำตั้งแต่พี่ปื้มตอนเด็กๆอะ
ไปเลยพี่ปื้ม พี่ปื้มเบาๆนะเดี๋ยวน้องตก
โอเคครับ <laughs> ไหนไปทางไหนครับน้องโปรดเราจะไปปล่อยทางไหนดีถ้าเป็นน้องโชคน้องโชคนี่ชอบเลี้ยงมากเลยครับเต่า
ขอไปเรียกช่องมาดูดิ
อ่าให้น้องโชคมาดูหน่อยก็ได้ครับ น้องโชคอยู่ไหม น้องโชคเขาเลี้ยงตอนนั้นเขาเลี้ยงได้สองตัวเลยนะเพื่อนๆให้น้องโชคเดานะครับน้องโปรด
เต่า
ให้น้องโชคเดานะครับว่าน้องโชคจะเดาถูกไหมครับว่าเต่าสายพันธุ์อะไร
นี่เต่าอะไร
สายพันธุ์อะไรรู้จักไหมคนชอบเลี้ยงเต่า เต่าอะไรครับ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้หรอเต่าบัว
เต่าบัวบัว
เต่าบัวตัวใหญ่
เต่าบัวตัวใหญ่
ใหญ่มาก เราไปเลย เราจะไปปล่อยกันนะครับ ถ้าปล่อยบ่อบ้านเราก็จะไม่เป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆเราจะไปปล่อยด้านหลังเลยด้านหลังเป็นพื้นที่รกร้างนะ โอ้ย หน้าทิ่มเลย ระวังเขาล้มนะ
ระวังล้มไปเอง
คนล้มเอง
ครับ เออ เอ้ข้างหลังเป็นธรรมชาติสุดๆครับไม่มีใครรบกวนแน่นอนอุ้ยหลุดแล้วล่วงล่วงล่วง
แม่ยศแม่ยศ
อ่า
แม่ยศ
แล้วใครจะข้ามไปฝั่งโน้นให้กับเรา นี่นะครับข้างหลังเป็น ที่อยู่ธรรมชาติโดยไม่มีคนรบกวนเลยนะเพื่อนๆตอนนี้เราเปลี่ยนแผนให้แม่ข้ามสะพานไปครับแม่อุ้มเต่าไปแล้วนะครับ
ไม่อยากไม่อยากตกปิงตัวใหญ่เมื่อกี้
มีปิงด้วยเหรอ
เมื่อกี้ปิงเลย
เราไม่ต้องกลัวหรอกเราเคยโดนดูดมาแล้ว
ไม่เคยเพิ่งโดน
ดูแม่กระดึบกระดึบไปนะครับเพื่อนๆวันนี้
เคยโดนแล้วแต่ ไม่เจ็บ
เราจะปล่อยเต่าลงในป่านะอ้าแม่ถึงแล้วอย่าโดดนะอย่าโดดนะไม้หักนะอ่าพี่ปื้มไป
หนูหนูโดนตัวกระปิกเดียวแต่อันนี้แบบ
ปิงใหญ่มากเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ
นี่เราจะปล่อยนำโชคไปแล้วนะนำโชคจะไปอยู่ตามธรรมชาติ
นี่ปล่อยป่าโดยจริงๆเลยนะครับไม่มีใครรบกวนแน่นอนครับ
นี่นะทุกคนเราจะปล่อยนำโชคไปอยู่ตรงในป่านี้ ตรงนี้จะเป็นบ่อ บ่อที่เขาเลี้ยงกุ้งเนาะ บ่อใหญ่มากๆเลย นำโชคจะโชคดีแล้วนะ ไปอยู่ในป่านะ ไป
เพราะว่าต้องมีคนตกแน่ๆเลยครับเขย่าอยู่นี่ครับ <laughs> เพราะว่าต้องมีคนตกน้ำแน่เลยครับ ปิงรอกินอยู่ด้วยนะครับ ขึ้นมาขึ้นมาครับแม่กำลังมาแล้วไปเพิ่มมา
โลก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 ไปเลยโลกโลก
<laughs>
นี่นะแม่จะกลับแล้ว
มาดูครับแม่กำลังจะกลับแล้วครับอ่าไปเพิ่มมา
โอ้ยแม่อย่าเพิ่งขึ้น
<laughs> มาเลยมาเลย ทุ่มทุนสุดๆครับวันนี้อ่า มามาจับมือครับโอเคไปเพิ่มลงก่อนคนละ
รอดแล้วรอดแล้ว
ไปเพิ่มลงคนแรกอ่าแม่มาแล้ว
ตุ้ม
แต่ถ้าแม่ตกลงไปนี่ได้คอนเทนต์ฮาเลยนะครับตกให้ดูหน่อยครับ <laughs> อ่าโอเคครับเดี๋ยววันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับได้ปล่อยเต่าแล้วช่วยชีวิตหนึ่งชีวิตจากบนถนนเนาะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย